สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี มีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนออีกแล้ว ใครที่ชอบ ใครที่รักในยี่ห้อ Isuzu D-Max นะครับ ติดต่อต่ายได้นะครับ ได้ตลอดเวลาที่ MC999 ทุกวันที่8โมงเช้าปิด6โมงเย็น หรือสะดวกในการโทรศัพท์ก็เบอร์โทรต่ายนะครับ เบอร์ตรงเลยเบอร์นี้ 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 เบอร์นี้พี่ add ไลน์ได้ด้วย ที่สำคัญฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องต่าย MC999 เนี่ยครับ YouTube ช่องนี้ขอบพระคุณครับ เดี๋ยววันนี้ต่ายมี D-Max สีดำนี่สวยเลยนะครับพี่ตัวนี้เป็นรุ่น L นะครับ ตัวนี้รุ่น L ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ตัวสูงตัว Highlander อย่างนี้นะครับ สีดำสวยตัว cab นะครับ กระบะ cab เปิดได้เลยดีกว่า D-Max ปีจดทะเบียน 2019 จดมกราคมนะครับ 2019 มกราคม จดต้นปีอย่างเงี้ยแหละครับนะ อธิบายให้เข้าใจเครื่องยนต์ Blue Power 1.9 150 แรงม้า ไอตัวเครื่องยนต์ตัวอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูภายในภายนอกกัน แต่รอบคันนี้พี่เห็นแล้วนะครับ ของเรากิฟผมพยายามตายพยายามที่จะรีวิวให้เห็นกลางแจ้งนะครับให้จะได้เห็นทุกสิ่งทุกส่วน หรือร่องรอยต่างๆนะครับ ไม่มีคำว่าหมกเม็ดใช้คำนี้ ราคาตัวนี้คันนี้พูดตรงๆเลยว่าต่ายได้ราคาพิเศษมา เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับราคาหน้าเต็นท์เนี่ยเราเปิดขายอยู่ที่ 539,000 บาท 539,000 บาท แต่เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามต่ายช่องทางนี้ YouTube ช่องนี้ ต่ายมีราคาพิเศษให้ ไม่ว่าจะสดไม่ว่าจะผ่อนนะครับ ค่าโอนค่าภาษีค่าอะไรพวกนี้เราจัดการให้พี่เรียบร้อยนะครับ จะดำเนินการอย่างกรณีซื้อสดทั่วๆไปเราจะมีค่าเก็บตรวจสภาพตรวจนอกเนี่ยใช้คำนี้แล้วกันค่าตรวจนอกที่เราจะขอเก็บ อย่างอื่นเราไม่เก็บพี่เราใสๆโปร่งใสนะครับ อธิบายชัดเจน คันนี้ราคาพิเศษที่ต่ายได้มา 519,000 บาท เดือนนี้ได้ส่วนลด 20,000 บาทแน่ ๆ พี่ เราให้กันจะราคาหน้าเต็นท์539 พี่ดูแล้วชมแล้วเดินเข้ามาโทรมา 519 พี่ได้แน่นอนต่ายรับประกัน มาตัวรถกันดีกว่า รถสวยขนาดนี้พี่อยากจะแนะนำจริง ๆ ให้เข้ามาดูรถนะครับที่ MC ติดต่อต่ายได้เลยเข้ามาแล้วเนี่ยรถสวยจริง ๆ รถสดจริง ๆ นะครับ รถใช้งานมา 40,000 ประมาณ 45,000 โลนะเนี่ยแหละเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ เครื่อง Isuzu DDI แหละเนี่ยแหละครับ รถสวยๆขนาดนี้ภายในสวยมากพี่คานหน้าเพจ หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะจุดต่างๆนะครับ ทุกอย่างสวยจริง ๆ รถไม่ช้ำ หน้าไม่โดน สีสวย หน้าสวยเนี่ยนะครับ ไฟตัดหมอก Daytime Daylight ต่ายพยายามให้ดูหมด 1.9 Blue Power นี่ได้ถึง 150 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะครับนะรถติดขนาดนี้เนี่ยแหละน้องพยายามถ่ายให้พี่เห็นให้หมด ผมก็ขอบคุณจริงๆนะ ทีมงานเราพยายามทำทุกอย่างให้เราเห็นรถที่สวยที่ดีนะมาภายในกัน ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเป็นเรื่องปกตินะครับแอร์วิทยุเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ใช้คำนี้ไปแล้วกันแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะผ้าสวยๆไม่มีช้ำนะครับ เลขไมล์นี่น้องเปิดให้รู้ว่า 45,000 โลนะครับเนี่ยแหละมาด้วยข้างในก็จะเป็นแอร์แบ็กอะไรอย่างเงี้ยครับลายสีดำโทนคอนโซล สวยจริงๆ ยอมรับนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ สวยรถเงียบ รถนิ่ง รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ อันนี้การันตีได้ โดยการขายรถของเรามานาน เราการันตีได้นะครับ ฝากไว้ด้วยพี่ พี่ชอบ Isuzu D-Max อยู่แล้ว ถ้าพี่ๆมีสเปคสีดำด้วยต่ายขอแนะนำคันนี้เลยครับ จดทะเบียนมกราคม 2019 ราคาพิเศษนะตอนนี้เดือนนี้ 519,000 บาท ชอบโทรหาต่ายพี่ 094-556-1036 ชอบโทรหาต่ายพี่ 094-556-1036 519,000 บาท เฉพาะกุมภานี้ครับผมขอบคุณครับ